กินสุกๆ ดิบๆ เสี่ยงเป็นโรคหมูดิบ ไข้หมูดิบ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสซูอิส ซึ่งสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ 2 ทาง ได้แก่ 1. การบริโภคเนื้อหรือเลือดหมูที่ปรุงไม่สุกหรือสุกๆ ดิบๆ เช่น ลาบ ลู่หมูดิบ 2. การสัมผัสหมูที่ติดเชื้อผ่านบาดแผล รอยขีดข่วน หรือเยื่อบุตา อาการหลังสัมผัสเชื้อภายใน 1-14 วัน ผู้ป่วยจะมีอาการของเยื่อหุ้มสมองอักเสบ เช่น ไข้ ปวดศีรษะ คอแข็ง อาเจียน กลัวแสง สับสน การได้ยินลดลง ในรายที่รุนแรงอาจติดเชื้อในกระแสเลือด จนทำให้เสียชีวิต หรือหลังจากที่หายจากอาการป่วยแล้ว อาจมีความผิดปกติของการทรงตัว และการได้ยิน การป้องกันตนเองจากโรคไข้หมูดิบ ยึดหลัก สุก ร้อน สะอาด 1. ไม่กินเนื้อหมู เลือดหมูที่ไม่สุก หรือสุกๆ ดิบๆ หากกินอาหารปิ้งย่าง เช่น หมูกระทะต้องทำให้สุก แยกอุปกรณ์ที่คีบหมูสุกและหมูดิบ 2. เลือกบริโภคหมูจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน หมูสดใหม่ ไม่มีกลิ่นคาว สีไม่คล้ำ 3. แยกเขียงระหว่างของดิบ ของสุก ผัก และผลไม้ 4. ควรปรุงอาหารโดยใช้อุณหภูมิตั้งแต่ 60-70 องศาเซลเซียสขึ้นไป เป็นเวลา 10 นาทีเป็นอย่างน้อย 5. เกษตรกร พ่อค้าขายหมู ผู้ที่ทำงานในโรงงานฆ่าสัตว์ ผู้ที่ชำแหละเนื้อหมู ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่น รองเท้าบูทและถุงมือ หากมีบาดแผลต้องปิดแผลให้มิดชิด และล้างมือหลังสัมผัสหมูทุกครั้ง 6. หากมีอาการหรือความเสี่ยง ให้รีบพบแพทย์พร้อมแจ้งประวัติการกินหรือสัมผัสหมูดิบให้แพทย์ทราบเพื่อรักษาทันที กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 กรมควบคุมโรค